ปัจจุบันนี้นะครับผมคิดว่า Google เนี่ยมีบทบาทสำคัญในชีวิตเรามากมายเลยนะครับ หลายๆ คนเนี่ยเวลาจะเข้าเว็บไซต์อะไรนะ เราบางทีไม่อยากจะพิมพ์ URL นะครับ จะเข้า Facebook จะเข้า YouTube เราไม่พิมพ์นะครับ facebook.com ไม่พิมพ์ youtube.com นะครับ บางคนเขาเข้าไปที่ Google ก่อนนะครับ พิมพ์ Facebook แล้วก็กดลิงก์จาก Google เพื่อไปที่ Facebook นะครับทั้งที่มันอาจจะเสียเวลามากกว่า แต่ว่าผมเห็นหลายๆ คนเนี่ยทำอย่างนั้นนะครับ รวมไปถึงการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ โหลดซอฟต์แวร์เนี่ยสมมุติว่าเราหลังลง Windows เสร็จนะครับ ไม่รู้จะเข้าเว็บไหนขี้เกียจไปเข้าหน้า URL ของเขา เราก็พิมพ์ไปใน Google นี่แหละครับ พิมพ์ชื่อซอฟต์แวร์เข้าไป แล้วก็กดลิงก์จาก Google เพื่อไปโหลดซอฟต์แวร์เหล่านั้นนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกว่าไอ้วิธีการทำแบบนี้ครับ มันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว และไม่ใช่อะไรที่คุณควรจะทำนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฮะพวก scammer ไอ้พวกเว็บหลอกลวงทั้งหลายเนี่ยเขาหาวิธีการทำ SEO หรือว่า Search Engine Optimization ให้ขึ้นไปอยู่บนหน้าแรก ๆ ของ Google ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ keyword อะไรต่างๆ หรือว่าอาจจะลงทุนซื้อ ad เลยก็เป็นไปได้นะครับ คุณลองดูนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้นะฮะประมาณเกือบเดือนที่แล้วนะครับ มีผู้ใช้ Reddit คนหนึ่งนะฮะออกมาเล่าให้เราฟังว่าเขาเนี่ยกำลังหา driver เพื่อติดตั้งใช้งานกับการ์ดจอ AMD ของเขานะครับ แต่แทนที่เขาจะเข้าไปที่เว็บไซต์ amd.com โดยตรงเนี่ยครับเขาก็ใช้วิธีดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่ผมว่าไปตอนแรกนะครับ ก็คือเข้าไปที่หน้าเว็บ Google นั่นเองนะฮะเสร็จแล้วก็พิมพ์ AMD driver เข้าไปนะฮะ คุณลองดูฮะ คุณเห็นไหมครับว่าอะไรมันขึ้นมานะครับ ผลอันแรกสุดนะครับที่อยู่ในช่อง ad เนี่ยตามที่คุณเห็นตรงนี้เลยนะครับ มันคือ AMD Driver ขีดดาวน์โหลดนะครับ จากเว็บไซต์ amdgraphicdriver.com พร้อมมีคำว่า ad อยู่ข้างหน้า ขึ้นอยู่เหนือ result หรือว่าผลการค้นหาของ amd.com จริงๆซะอีกนะครับ อันนี้ถ้าคุณไม่รู้เรื่องคอมเนี่ยครับคุณจะกดอันไหนนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยน่าจะกดอันบนที่เป็น ad ไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งที่มันไม่ใช่เว็บไซต์ของ AMD โดยตรงด้วยซ้ำนะครับ แค่นั้นไม่พอนะครับ คุณลองไปดูอันต่อมานะครับ อันนี้ Microsoft Bing ก็เช่นเดียวกันนะครับ เขาก็ซื้อ ad เหมือนกัน และอันนี้ AMD Driver Download เนี่ยอยู่เว็บไซต์ wikidrivers.com/amd นะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกนะว่าไอ้2เว็บเนี้ยมันเป็นเว็บ scam ที่เป็นแบบใส่ไวรัสอะไรให้เราโหลดนะ แต่ว่ามันเป็นไปได้ไหม ถ้าสมมุติว่าเว็บที่เป็นไวรัสเขามาซื้อ ad บน Search Engine แบบนี้หลายๆ คนก็อาจจะพลาดไปกดมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับทำไมคนถึงใช้วิธีนี้ในการโหลดโปรแกรมนะครับ เพราะว่าอ่ะเอาเป็นว่าถ้าคุณไม่ได้ search ผ่าน Google ไม่ได้ search ผ่าน Bing นะครับ คุณจะโหลด AMD Driver คุณต้องไปที่หน้าเว็บ amd.com แล้วก็ค้นหาไอ้หมวด driver อะไรต่างๆนานานะครับ เอาเป็นว่าเข้า Google พิมพ์ว่า AMD Driver แล้วก็กดไปที่ลิงก์เนี่ยมันเร็วกว่าเข้าหน้าเว็บ AMD อยู่แล้วนะครับ นี่แหละฮะสาเหตุที่หลายๆคนยังคงใช้วิธีนี้อยู่ และถ้าคุณจำได้นะครับ ประมาณไม่กี่เดือนก่อนนะครับ มันมีประเด็นเดียวกันเนี่ยกับซอฟต์แวร์ Optimization ของการ์ดจอชื่อดังนะครับ อย่างเช่น MSI Afterburner นะครับที่ มันไม่ได้โหลดจากเว็บ FSI โดยตรงนะครับ ไปโหลดจากเว็บใครก็ไม่รู้ที่โหลดไปแล้วโดนโปรแกรมเอาไปขุดคริปโตในเครื่องคุณนะครับ หรือว่าจะมีการดักคีย์บอร์ดอะไรต่างๆนานาขโมยข้อมูลบัตรเครดิตก็เป็นไปได้นะครับ และตอนนี้มันก็ลามมาถึงโปรแกรมอื่นๆอย่างพวก driver อะไรต่างๆ อีกด้วยเช่นกันนะครับ และแค่นั้นไม่พอนะครับไอ้พวกโปรแกรมหลักๆ ที่คนโหลดมาใช้งานเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นไอ้พวก Microsoft Teams หรือว่า Slack OBS GIMP อะไรต่างๆเนี่ยครับ Adobe Reader เนี่ยครับก็ตกเป็นเหยื่อของวิธีการทำแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ และ Google ล่ะเขาทำยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะณเวลาที่ผมถ่ายเนี่ยเวลาที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยครับเรา search ไปมันก็ยังมีไอ้เว็บไซต์พวกนี้ขึ้นมาให้เราแบบกดผิดอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายๆคนจะสงสัยว่า ในเมื่อทำอะไรไม่ได้แล้ว Google เขาคัดกรองมาก่อนไม่ได้เหรอ ว่าไอ้ลิงก์ไหนเนี่ยให้สามารถ approve ad ได้ลิงก์ไหนให้มันขึ้น SEO อันบนๆได้เนี่ยครับคำตอบก็คือเขาสามารถคัดกรองได้นะครับ แต่ว่าเขาใช้ระบบ AI ในการคัดกรองนะครับ และ AI ทำงานยังไงครับทำงานต่อเมื่อมีสิ่งกระตุ้นมานะครับ นั่นหมายความว่าเขาต้องใส่ keyword ที่ถูกต้องนะครับ มีการทำตามกฎอะไรต่างๆของ Search Engine นะครับ และไอ้พวกเว็บ scam ทั้งหลายเนี่ยเขาก็สามารถใส่ keyword สามารถทำตามกฎต่างๆของ Search Engine จนไปเป็น ad ที่ approve อยู่หน้าแรกได้นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่า Google เนี่ยถึงขั้นต้องใช้คนมาเพื่อมาดูแต่ละอันว่าอันไหนมันเป็น scam อันไหนมันเป็นลิงก์ที่ถูกต้องนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าลิงก์ทั้งหมดเนี่ยเป็น scam นะครับ บางอันอาจจะเป็นแค่ ad กดเข้าไปเพื่อให้ได้ affiliate link อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน อันนี้คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ทาง Google อาจจะยังไม่ลบพวกนี้ออกไปนั่นเองฮะแล้วเราจะทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อ Google อะไรต่างๆเขาแก้ไม่ได้ Bing แก้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ก็ต้องมาดูที่ตัวเราเองแล้วนะครับ ว่าเราระมัดระวังมากมายแค่ไหนนะครับ อย่างแรกเลยถ้าจะให้ปลอดภัยสุดนะครับ อย่าไปกดไอ้คำว่า ads นะครับ เพราะว่าไอ้ ads เนี่ยมันคือเขาจ่ายตังค์ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ ads แล้วอยู่บนๆจริงๆเนี่ยซึ่งมันก็ยังอยู่ล่างกว่า ad นะไอ้พวกนั้นอ่ะมันคือลิงก์ที่ได้รับความนิยมสูงนะครับลิงก์ที่มีคนกดเข้าไปมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นลิงก์จริงมากกว่าอะไรที่อยู่บนตัว ads นั่นเองนะครับ และต่อมานะครับพอคุณเห็นไอ้ลิงก์ที่คุณอยากจะกดแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งกดเข้าไปเร็วๆนะครับ คุณมาได้ดู URL กันก่อนนะว่าไอตัวลิงก์ของเขาเนี่ย URL มันพิมพ์ถูกต้องหรือเปล่านะครับ มันมีการใช้ตัวหนังสือตัวอักษรอะไรมาทำให้เราแบบลายตาเพื่อคิดว่าเป็นเว็บจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับ และต่อให้คุณแบบดูอันที่สบายใจที่สุดแล้วนะครับ ก็ยังมีโอกาสพลาดได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วก็แนะนำว่าใช้หลายปัจจัยมาดูกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณจะหลีกเลี่ยงไปโดยตรงเลยนะครับ ลง Ad Blocker นะครับ ลง Ad Blocker ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ Ads เนี่ยมันไม่ขึ้นโชว์เข้ามานะครับ ก็อาจจะเป็นอะไรที่หลายคนใช้งานอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องเจอปัญหาตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้ Ad Blocker แล้วยังจะอยาก support ในพวกเว็บที่มีโฆษณาอยู่นะครับ คุณก็สามารถใส่ white list ของเว็บไซต์นั้นๆ เข้าไปใน Ad Blocker ก็ได้ เอามาแค่ประโยชน์หลักๆของมันก็คือ ตัดไอ้พวก scam นี้ออกไปเท่านั้นเองนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เอาเป็นว่าวิธีที่ป้องกันได้ดีที่สุดจริงๆนะครับ ก็คือ common sense ของคุณเลยนะครับ เพราะว่าผมมาบอกวิธีอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็อาจจะใช้ไม่ได้เสมอไป เพราะว่าแต่ละพวก scammer ทั้งหลายเนี่ยเขาก็อาจจะใช้วิธีหลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพลวงตาไปขึ้นตรงแหล่งนู้นแหล่งนี้เพื่อให้คุณกดนะครับ common sense ของคุณจะเป็นอะไรที่ตัดสินได้ดีที่สุดนะครับ ว่าไอ้อันนี้มันมีกลิ่นตุๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นอะไรที่ถูกต้องนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ common sense แล้วข้อที่ 2 คืออย่ารีบร้อนนะครับไออารมณ์รีบร้อนเนี่ยมันทำให้หลาย ๆ คนชิบหายมาเยอะแล้วนะครับ รวมไปถึงตัวผมเองด้วยนะครับ ผมเคยได้โปรแกรมขยะได้พวก malware ไอพวกแบบ taskbar ต่างๆในเบราว์เซอร์มาเต็มเลย เพราะเพียงแค่บางทีเราอยากจะโหลดโปรแกรมที่แบบคุ้นชินกันอยู่นะครับ เรากด next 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 ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้มาดูเลยว่าไอ้ช่องติ๊กถูกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ บางทีเรากดอ้าวก็ติ๊กถูกไปแล้วเราได้โปรแกรมขยะมาเต็มเครื่องเลย เพราะว่าเราไม่อ่าน เพราะเราไม่ดูไงครับ อันนี้แหละฮะกรณีเดียวกันนะครับ ถ้าคุณอ่าน ถ้าคุณรอบคอบ และคุณใช้ common sense ของตัวเอง อันนี้ปัญหาจะไม่เกิดขึ้นกับคุณนะครับ แต่ที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยครับ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มระบาดมากขึ้นเยอะเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ต้องมาระวังอะไรแบบนี้หรอกครับ ผมก็กดมั่วๆโหลดได้มาไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ แต่ตอนนี้แทบจะทุกโปรแกรมแล้วนะครับ โปรแกรมหลักๆ มันมีแบบนี้ เพราะฉะนั้นก่อนจะโหลดอะไรแนะนำว่าดูดีๆก่อนครับ